สองหนึ่งโอเค โอ้ what the fuck คนดูแม่งด่ากูดีใจแล้วมึงเล่นเกมเชี่ย โอเค เล่นเกมเชี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งด่ากู กูไม่ได้ความร้อนจริงๆคือกูจะแบบสอนกูไม่สอนหา หาเอ่อ ไอเทม อาร์ พี จี เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูจะมาเล่น อาร์ พี จี ไอสัตว์ สอนหาเชี่ยอะไร เอาเข้าไปที่สอนเออ วิธีเอา อาร์ พี จี ครับผมจำไม่ค่อยได้นะมันไปทางไหนนะ เออทางนั้นทางทางนี้จะจำไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมั่วๆไปก่อนกัน จำทางที่ผมจำทางถูกได้ไปก่อนนะ จำจำได้นิดๆลางๆว่ามันไปทางนี้ เอ๊ะหรือไม่ใช่วะ กูกลัวมันแป้งๆแล้ว อืม เชี่ยเลย เราจะดูแบบมุมสูงนะ เชี่ย ผมปิดเสียงให้คนดูไม่ได้ยินแล้วเพราะว่า เชี่ย ตอนที่กูจะโพสต์อะมันยังไม่คนดูใช่ไหมลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ ตอนวันนั้นช่องกูเกือบโดนแบนเดียวบุรพทัน เมื่อวานเลยแบบว่า คุณได้ลงเกินนี่เสร็จดูพบกัน การมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์เอ้ยกูหาเลยกูรีบหาเลยตอนนั้นแบบปุ๊บเนี่ยเก็บเช่นเนี่ย ฮะ อ๋อ ไอสัตว์กูนึกปิดเสียง อืม สรุปนี่ทำทาง อาร์ พี จี ถูกนะ ชิบหายแล้วจะทำทาง อาร์ พี จี ถูกไหมเนี่ย ทางนั้นปะวะ ใช่ใช่ใช่ทำทำนี่เลยนี่เลย บริการยืนเฝ้าอยู่ ไอ้น้องน่าจะมีปืน อาร์ พี จี ไม่หมายถึงมันอะอาจจะมีปืน พิกาดค่ะ โอ้ชิบ โอ้พิกาดขาพิกาดขาพิกาดขา อืมมันมันมัน เฮียแกไม่ดีเนี่ยไม่ไม่หลามกเลย อุปกาศตามเข้ามาไม่ได้ไม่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  เฮ้ยตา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 ย เออ โอ้ my god ท่านประธานบริษัทตั้งหวังเจง ยกเลิกไอ้สัตว์ยกเลิก เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ขึ้นลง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  กูกังวลมากเลย ขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย yes ขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูขึ้นเลย แล้วให้รีบบินออกเลยทุกคน ขึ้นขึ้นกูขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย แม่เพียงขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย นี่เลย แล้วก็ อาร์ พี จี หืม อาร์ พี จี กูอยู่ไหน เราจอมทีนี้ไปเชียว อ่ะ อ่ะฮ่า ชิบหายแล้วไงกู ตำรวจจะมาจับกูปะเนี่ย จากนั้นกูไม่ได้ผิดนะ เออนะ กูไม่ได้ผิดสักหน่อย เออ กูไม่ได้ผิด กูไม่รู้เฉยๆกูล่วงเกินเฉยๆกูไม่ได้ล่วงเกินมันมาท้าต่อสู้เอง เชี่ยกูตัวสอนหาพีจีดีกว่า กูลืมไปจะได้ เดี๋ยวกูฆ่าคน ไม่ฆ่าดิสัสเลยเอ้ยกูโดน YouTube จะแบนไหมเนี่ย จะติดเหลืองมันเนี่ยฆ่าเลยนะเว้ย กูบอกฆ่า เลยนะเว้ย เราไปแชร์ที่กันดีกว่า โรงพยาบาลเหรอวะ นี่เหรอ เฮ้ยเหี้ย เดี๋ยว มันถือเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยมันถือ โอปี้กับพี่ที่สุดๆไปเลยครับสวัสดีครับร้านขายอะไรอ่ะ แล้วกูไม่มีตังค์สักบาทแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปกลับบ้านเอาตังค์ก่อน แล้วกู ทางไหน กลับทางไหนอ่ะซื้อซื้อซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนซื้อที่ถูกที่สุด เขาก็ซื้อนะครับห้าร้อยครับ โว้ยสัตว์ เชี่ย กลัวดิ รีบยิงแล้วรีบไปอะ เชี่ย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  ไม่ตายด้วยพี่เขาอึดไปไหนวะ เฮ้ยเชี่ยละ ระฆังเหรอ แอบมองไกลๆมันก็น่ากลัวอยู่นะเนี่ย ปราสาทไม่เอา เล่นโบสถ์ไอ้สัตว์ไม่ใช่ปราสาทดิ ขอดูก่อน เอ้ยเดี๋ยวจะเป็นโรงพยาบาลนะ ถ้ากูจำไม่ผิด โรงพยาบาลมีเฮลิคอปเตอร์ นี่เลย นี่คือสิ่งที่ผมชอบสุด ชอบเป็นอันดับหนึ่งเลยเรียกว่าได้นะ มา let's go อะไรล่ะฮะ Yo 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 hello world where are you now Had to we get the bus too low มามามา เออนี่เลย ลูกขุนนางมาวันนี้ลูกขุนนางจะมาเรียนใหม่ซึ่งลูกขุนนางตอนนี้นะครับ เอ่อกำลังจะตกในอุบัติเหตุเครื่องบินเพราะกลัวเราชิบหายนะครับ ที่จอดเครื่องบินนะ ที่จอดเครื่องบินเรียวเวเวเรียวเวเวเรียว วิ่ง เอ็นเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเกิดมึงจะเพื่อนบอกว่าเฮียมึงจะจอดหน้าโรงเรียนเลยเหรอ คุยสัตว์ ลูกหนูว่าเจอ ไอ้สัตว์ ลูกเจ้าของ โรงพยาบาล โอ้โหไม่มีคนอยู่เลยเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาเรียนโอ้เขาเข้าเข้าห้องน้ำมารีบตามมาเร็วไปเรียนคาบต่อไป เธอมาแล้วเนี่ย เอาฉันนักเรียนใหม่นะ อ๋อเดี๋ยวตามฉันมาแล้วกันนะ เธออยู่ห้องไหนอะ เออห้องห้องจะเอาการของอ๋อห้องดอกฉันเลยเนี่ย ห้องโรงเรียนอาจารย์ของ เป็นห้องเรียนที่สุดดีเด่นเลยนะ ทำอะไร เจอคาบนี่เหรอ ใช่คาบนี่เป็น คาบทำอาหารนะ เฮ้ยชิบหายแล้วครูมันกระโดดกัดหัว ครูครับครูครูมันกระโดดกัดหัว มัน double double ทรูเลย เอามาเอามาเอามา ลูกนางเชื่อ ครู มันกัดกันหมดแล้วครู โอ้โห ลูกนางเจ้าเมืองเชียไม่รู้ ชิบหายแล้ว แป๊บนึงกูเปลี่ยนตัวก่อนไอ้ ตัวหญิงแม่งจะตายแล้ว เพื่อนมึงมา เออเดี๋ยวกูอยู่ห้องวิทยากูอยู่ห้องนี้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยนักเรียนทำไมมาสาย เออพอดีติดงานนะแล้วทำไมเธอไปเจอสวัสดีครับ ครับ เออสวัสดีค่ะ สวัสดีนี่คืออืม อีสวัสดีกัน เออนี่เธอจะทำงานไหม ทำงานเนี่ยก็อยู่นิ่งๆไป ไอ้นะ มึงอยากโดนเหรอ มึงอยากโดนนี่อ่ะ เออเปล่านะ ทำงานต่อเธอทำงานต่อ เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ ครู ตามผมมาหน่อย เออตามกูหน่อยครู ครูครูครูไปห้องน้ำมันเถอะครู กูจะจีบครูแล้วเนี่ย อ้าวมึงกล้าบังคับบัว ไม่รู้นี่กูมีอะไรกูมีหัวปลีแล้วเว้ย กูมี ปลีแล้วกูไปแล้วด้วย เฮ้ย เชี่ย แต่ทุกคนมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น กูไม่ได้ฆ่าแน่นอนกูกูรับความผิดว่ากูฆ่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิบหายแล้วลูกคุณนางมาวันแรกก็ระเบิดเลย ไอสัตว์ระเบิดเถิดเทิงเลยเชี่ย เชี่ยใครแจ้งตำรวจวะ ข้อนึงเดี๋ยวทำไมตัวกู ทำไมตัวกูกลายเป็นเหล็ก อันเนี้ย อาจารย์คะเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ โอ้ไปไหนเหรอเออไปไปประเทศจีนนะคะ ไปทำไอ้ชิบหายเลยนะฆาตกรวะ ชิบหายแล้วกูเจอฆาตกร ปากไอ้อาจารย์คุย ต้องไปบึ้มสถานีตำรวจทิ้งก่อน เฮ้ยมันมีพยานเห็นหลักฐานเต็มหมดเลยชิบหายแล้ว เฮ้ยฉันเจอข้าบริมด ถ้าฉัน พวกแกต้องดูเทพเท้าฉันนะจ๊ะ ฉันจะไปที่นั่น คงจะไม่มีใครหาไม่เจอนะ เพราะว่านี่มันง่ายสุดแล้ว ลูกขุนนางคุณหนูเชียก็ไม่รู้แต่ตอนนี้โดนลากเข้าไปจับแล้ว ลูกขุนนาง โดนลากเข้าหัวชิบหาย แล้วก็ หลักเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์มันมีไฟด้วย เฮ้ยเหี้ย กูเจอความลับเกมหรือกูแฮกระบบเกมมะเนี่ย กูไม่ทนแล้วจะไปสถานที่รับสถานีหนึ่งที่กูเคยไป แต่มันน่ากลัวมากๆเลยด้วยโอ้ my god คลิปน่ากลัว ใครใจไม่ถึงห้ามดูนะครับ ขอบินขึ้นก่อนนะมัน โดนแดก น่ากลัวมากเลยนะสิ่งนี้นะ คุณต้องมาดูในเกมนะครับ มันชื่อเกม ซากุระ simulator ดูดิทุกคน เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นไหม ทุกคนมันในเมืองอยู่ ตามมาคณะเวทโบราณ ผมจะเล่าประวัติของเมืองนี้ให้ฟังนะแล้วมันเป็นเมืองของเอ่อ โรงเรียนเก่านะครับ ครับนะครับเอ่อโรงเรียนเก่านะครับ เป็นโรงเรียนเก่าของ สงสัยมันจะชื่อว่าชิมโมระอะไรสักอย่างแหละ แล้วก็มีคนเดานะคะว่ามันอาจจะเป็นเออสถานที่ผนึก เทพโพไซดอนก็ได้นะครับ ครับแต่ตอนนี้นะครับกูไม่ไหวนะครับมันน่ากลัวมากเลยนะครับ นี่กูน่ากลัวจริงนะครับ โอเคขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวลบทิ้งก่อน อาถรรพ์ อาถรรพ์ติดเกมไปสักเดียว เมื่อก่อนผมกลัวเกมนี้มากมัน ไม่รู้จะกลัวอะไรนะถ้าเล่นคนเดียวกลัวมากเลย จบ